แพ้กรรมการวันนี้แพ้กรรมการ
เกิดเหตุไม่พอใจอย่างแรงนะครับในศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 ครับในคู่ที่ 2 ระหว่างศิลาชัยและก็ฉลามเงินนะครับซึ่งศิลาชัยแกได้นับค้ำนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ได้นับเนี่ยคือเจ้าตัวเองก็ออกมายอมรับนะครับว่ามัน ก็ต่อยไม่โดนนะครับแต่ว่านับไม่นับเนี่ยมันอยู่ที่ดุลพินิจกรรมการแล้วกันแต่ว่ายอมรับตรงๆครับว่ามันก็ต่อยไม่โดนครับเป็นจังหวะหมัดฟาดไปตามภาพตามคลิปที่เรานำมาให้ดูครับซึ่งนะครับในมุมนี้เราเห็นได้ชัดว่ากรรมการเองก็อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มองไม่เห็นจริงๆซึ่ง VAR มวยเนี่ยมันไม่ได้นำมาใช้จริงๆหรอกนะครับก็มีแค่การพูดถึงเท่านั้นและก็เหตุการณ์มันเกิดเป็นเฉพาะหน้าครับล้มลงไปแล้วก็มือค้ำพื้นจริงนะครับกรรมการเขาเห็นตรงนั้นก็เลยนับไปก็ถือว่าน่าเสียดายเพราะว่ามันเป็นมวยแบบรอบลึกๆแล้วนะครับเป็นรอบที่ตัดสินคนเข้ารอบคนตกรอบแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายสำหรับทีมงานสิงห์มาวินหลังเกมครับทีมงานสิงห์มาวินก็ออกมาจ้วกยับพอสมควรนะครับแล้วก็ชี้แจงพูดให้เห็นเพราะว่าเขาก็เห็นกันนะเนาะเพราะอยู่คนละมุมกับกรรมการก็ยอมรับว่ากรรมการเนี่ยอาจจะไม่ทันเกมหรือเปล่าครับในเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งจบเกมนะครับก็ไปทางฝ่ายแดงที่เบียดชนะคะแนนไปเพราะว่าตอนหลังๆนะฉลามเงินเองก็เดินบุกเดินบี้เดินเบียดนะครับเดินเสียดเข้ามาจนถึงยกที่5นะครับแต่ว่าก็เดินไม่หมดยก5ก็เลยแพ้คะแนนไปนะครับเผลอๆเดินครบ5ยกอาจจะเบียดชนะก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นแกเดินดีนะครับแกเดินบทเดินตีดีส่วนแดงเองก็ต้องพัฒนาฝีมือครับออกมายอมรับพอสมควรว่าเฮ้ยผมต่อยไม่โดนหรอกแต่ว่ามันก็เป็นแรงผลักแรงเหวี่ยงนะครับทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงไปครับแล้วก็ถือว่าได้โชคช่วยด้วยในไฟนี้แฟนมวยมองยังไงครับดูจากภาพช้าแล้วนับไม่นับนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันในคลิปนี้ศึกมวยไทย7สีวันนี้ก็ถือว่ามีเรื่องวุ่นๆพอสมควรเลยครับส่วนผลคู่อื่นนะครับคู่ที่1โลเล็กวอปัญญาไวแพ้คะแนนก้องเมืองไทยสพงมรคู่ที่3ครับฤทธิชัยครัวจิรพันธ์ซีฟู้ดแพ้คะแนนเพชรตาปีพียูผ้าใบครับแล้วก็คู่เอกพยัคฆ์อุดรอวุฒิอุดรชนะคะแนนโรบินฮูดอินไฟสไตล์ครับคลิปนี้นะครับเรามีเสียงสัมภาษณ์หลังเกมของทีมงานสิงห์มาวินด้วยครับเป็นคลิปจาก SMM มวยไทยรายวันครับก็ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับมาณที่นี้ด้วยครับ
ข้างล่างด้วย
ดูการเทคนิคเขาส่งซิกอยู่แล้วส่งมามวยนับไม่นับต้องดูกรรมการเทคนิคด้วยเทคนิคมันไว้ทำไมอ่ะเขาบอกให้นับก็นับก็ดูงานเทคนิคก่อนนี่นับเลยพอมวยเสียหลักนับเลยเสียหลักมันขาพลิกต้องดูดิดูความดูภาพช้าดิ อันนี้นับเลย
คุณตอนตัดสินคุณแล้วพี่เราไม่ ดีมาร์เอาไม่ดีมาร์ดีมาร์ดีมาร์ไม่ใช่พี่มึงจะไปพิจารณา
ลูกนั้นโดนไหมครับผม
กรรมการไม่ใช่พี่มึง
เดี๋ยวนั้นโดนนะครับโดนนะครับไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับผม
พิจารณาการ
ขาพลิกครับจังหวะขาพลิกใช่ไหม
จังหวะกรรมการนับอีกตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
งงตอนนี้มาร์
บอกกรรมการไหมบอกกรรมการยังไง
งงแค่เดิน
ง
ไปก็น้ำ
ยกสามยกสุดท้ายลุยอย่างเดียวเลยนะ
ฉลามเงินเจอมากี่ครั้งแล้วครับนักชกคู่ชกวันนี้ครับ เจอมันไฟที่เท่าไหร่ครับผม ฉลามเงินเจอมากี่ครั้งแล้วคู่ชกวันนี้ เจอกันมากี่ครั้งแล้วครับผมสองครั้งนะเราก็แพ้ทั้งสองเลย
แต่ครั้งที่สองเนี่ยไปแพ้ลูกนับ
ลูกนับไปเทสเกตได้เลยครับผม
เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ
เริ่มมั่นใจยัง เริ่มมั่นใจแล้วใช่ไหมยกห้า